สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูโอมนะครับ วันนี้จะมาสอนเทคนิคการเป่าขลุ่ยนะครับ หรือแบบฝึกหัดเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้กับเพื่อนๆพี่ๆได้ฝึกกันนะครับ เทคนิคที่ใช้กันมากที่สุดนะครับ ในการเป่าขลุ่ยเลยนะครับ ก็คือการตัดลมตัดลิ้น เพื่อเป็นการเน้นเสียงให้มีความชัดถ้อยชัดคำนะครับ เสียงชัดเป่าชัด ในการตัดลิ้นตัดลมนะครับ สิ่งสำคัญเลยที่ต้องใช้นั่นคือลมนะครับ แล้วก็ลิ้นนะครับ ต้องมีความสัมพันธ์กัน ให้เพื่อนๆนะครับ พูดคำว่า to พร้อมกันนะครับ to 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 นะครับ สังเกตนะครับ พอคำว่า to เนี่ย มันจะมีลิ้นเข้ามาผสมนะครับ เป็นการใช้ลิ้นในการตัดลมออกนะครับ to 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 เห็นไหมครับ ลิ้นมันก็จะออกมาที่ลายฟันตรงนี้ to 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 นะครับ ให้เราใช้การปฏิบัติแบบนี้นะครับ ในเราขลุ่ยนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเสียงโดนะครับ เห็นไหมครับ เหมือนเราพูดคำว่า to แต่เราพูดลงไปในขลุ่ยนะครับ พูดลงไปในเราขลุ่ยแบบนี้เขาเรียกว่าการตัดลมหรือตัดลิ้นเพื่อให้เสียงมีความชัดเจนนะครับ ผมจะลองเป่าทีละเสียงนะครับแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆฝึกช้าๆนะครับ เป็นการฝึกตัดลมตัดลิ้น เพื่อให้เพลงมีความชัดถ้อยชัดคำนะครับ เหมือนการออกเสียง โดยที่เราออกเสียงได้มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ เริ่มจากเสียงโดต่ำนะครับนะครับ ลองไล่ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไล่เสียงลง แบบฝึกหัดที่สองนะครับแบบฝึกหัดสุดท้ายนะครับ แบบฝึกหัดที่สามนะครับ ชมตัวอย่างเพลงที่ยังไม่ตัดลิ้นนะครับ ทีนี้จะเพิ่มการตัดลิ้นเข้าไปนะครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสามแบบฝึกเพื่อนๆพี่ๆลอง กลับไปซ้อมเราไปฝึกกันดูนะครับ ข้อดีของการตัดลมตัดลิ้นของขลุ่ยนี้นะครับจะช่วยเพิ่มความคมชัดให้กับเสียงเพลงกับประโยคเพลงได้มากขึ้นทำให้เป่าได้ไพเราะนะครับเป็นคำเป็นประโยคที่มีคุณภาพนะครับลองปรับใช้กันดูนะครับขอบคุณนะครับบ๊ายบาย